หูเลยเมื่อได้ไหมคะ มีนกหู มีช้างเดินมาดูดอกไม้หรือว่าเดินมาดูมดคะเมื่อ
อามาขี่จังมันไม่ชอบอันไหน
ชอบช้างค่ะ
ดาดีชอบอันไหน
ชอบช้าง
โอ้ชอบช้างอีกละ โอ้โห
ถามพี่จอย
ยายชอบอันไหนคะ
พี่จอยชอบงวงช้างค่ะ
ไม่เอาชอบช้าง
เอาเมื่อกี้ว่าเอ้าชอบช้างอีกแล้วไม่ใช่เหรอ อันนี้มาลายทำอะไรคะ
จุ๊บเลย
จุ๊บเลยจะนอนแล้วหรือเปล่า
ไม่จุ๊บอยู่
ไม่นอนนะคะ แล้วงูล่ะคะ เสียงงูยังไง เอาแล้วยีราฟมาทำอะไรงูคะ
กินงู
โอ้โห กินงูเลย แล้วตัวงูกับคอยีราฟใครยาวอะคะเมื่อ
ไม่
อันนี้ยาวหรืออันนี้ยาว
นี่ยาว
แล้วอันนี้ไม่ยาวค่ะ
เจ๊อะไรอยู่ต้นไม้
มดค่ะ
ไม่ใช่
แล้วอะไรคะ
อืม
เอาแล้วนี่ไงมด มีมดด้วย
พี่แดมดกินอะไรเนาะ
เดินมากินผัก กินใบไม้ นี่ฮิปโป
อันนี้ไม่ได้ชอบอันไหน
เล่น ชอบฮิปโปค่ะ
ไม่ได้อัมเบอร์ อัมเบอร์ชอบใช้ลัคกี้กว่า
ดีค่ะ
ไม่ได้อัมเบอร์ชอบอัมเบอร์ชอบพี่โปกว่า
ได้ค่ะ
พี่โปน่ารักเดียว
น่ารักดี
ไม่ได้
ฮิปโปนอนเล่นอยู่ จระเข้ก็ว่ายน้ำเล่นอยู่ นี่กบเห็นจระเข้กระโดดหนีเลย แต่ว่าจระเข้ตัวใหญ่จังไปดีกว่า นี่แรด แรดก็มาดูดอกไม้อีกแล้วค่ะเมื่อ
แต่อันนี้เรียกทำอะไรนะ
ยืนไง นี่กินดอกไม้เลย
ไม่ได้อัมเบอร์รักอัมเบอร์ อัมเบอร์
ชอบเล็ดไหม
ใช่
จะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อีกด อีกดเจ้าอีกดเจ้าอีกดจุ๊บ
นี่เวอร์
อีเจอันนี้ตัวอะไรนะ
สิงโตค่ะ
ไปใช่เสือ
เอ้า เสือเหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้อะไร ไม่ใช่
ตาสิงโตไง
สิงโตไปไหน
นี่ในสิงโตกำลังแหวกหญ้า จ๊ะเอ๋ มีลิง
ไม่ใช่อันนี้ลิงทำอะไร
มี
เอามาดูอะไร เอามาดู
ถอยย้อนหลังทำไม